สบายดีทุกคนก็แล้วกันเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BACKDONT DER Channel ทุกคน มื้อนี้สิพามากินตำบักหุ่งแบบแซ่บทั้งเผ็ดพร้อมทุกคน เว้าแล้วน้ำลายไหลทุกคน มา ยังบ่ทันได้กินข้าวเที่ยงเทื่อทุกคน เลยตำหมากหุ่งมากินแทนข้าว มาทุกคน คำแรกแหกหมาน มา โอเค แล้วกะนี่แม่นเส้นข้าวปุ้นทุกคน แล้วกะนี่หมากถั่วพู แล้วกะนี่ผักหอม แล้วกะขาดบ่ได้นั่นคือแคบหมูนั่นเองทุกคน มา คำแรกมัน ข้าวของพวกเฮา มา จุน้ำก่อน สำหรับผู้ใดเข้าเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อทุกคน เพื่อว่าเป็นกำลังใจเฮ็ดในคลิปหน้านั่นเองเนาะ ซดน้ำก่อน โอเค คักเลย ฮ้อนเลยทุกคน โคตรเลย เหื่อแตกวะ มา คำใหญ่ๆ พะนะ เป โดนเติบบ่ได้ถ่ายคลิป เพราะว่าเนื่องจากว่าฝนตกทุกคน เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปนะ มื้อนี้ไคแน่ว่ามันเซาแน่ หรือว่ามันสิตกกลางคืนบ่ฮู้เด้มื้อนี้ มาทุกคน คำใหญ่ๆ พะนะ ຮ້ອນເລີຍ โคตรเลย เอาหน้าเช็ดเหื่อก่อน บ่ไหว เหื่อแตก นี่ เสียงมัน มาทุกคน คำใหญ่ๆ นะ เส้นข้าวปุ้นนะ ไป มา ฮ้อนเลยทุกคน โคตรเลยเนี่ย เหื่อแตก มา มา ฟังเสียงแคบหมูเด้อ มาทุกคน ผู้เดียวคือเก่ามื้อนี้ สิเบิดบ่เนาะ บักหลายๆ หนึ่ง มา พี้นะ พู้น เผ็ดอีหลีทุกคน มาใส่มือบัดนี้ มา มาทุกคน เผ็ด เผ็ด เผ็ดนะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เด้อ ผู้ใดเข้าเบิ่งอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม หากผิดพลาดบ่อนใดทุกคนขอโทษขออภัยเด้อ เอาเป็นว่าบ่หลายอย่าห่างทุกคน พ้อกันคลิปหน้าเด้อ มา